อ่าวันนี้วันเด็ก น้องไนตรัสเป็นอะไรครับ ทหาร โอ้โห โคตรเท่เลย
ข้าอยากออกไปจากที่นี่ เจ้าชายได้ยินดังนั้นเลยตะโกนขึ้นไปว่า
เอาได้ไหมเมื่อกี้ใครติดฝั่งโน้นลองดิ นะคะผู้ปกครองสามารถไปเยี่ยมชมด้านโน้นได้เลยนะคะ ชุมเชยแบบ เนี่ย ที่สาม
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อินจ้อยค่ะ
ทำดีๆ เล่นดีๆน้องตันเล่นดี
ของที่ระดับชั้นอนุบาลสามเลยนะคะเพื่อความรวดเร็วในส่วนตรงนี้ เกมการเล่นเกมที่แตกต่างกันไปค่ะเพื่อความเหมาะสมของแต่ละช่วงวัยนะคะ อ่ะ ระหว่างนี้ที่ปสองปสามปสี่ เล่นอย่างใดแล้วจะชนะดี อ่ะทุกคนพร้อมหรือยัง เอาตบมือหนึ่งครั้ง เอาตบให้ดังกว่านี้ ก้นถึงพื้นนั่งก้นถึงพื้นไปเลย ก้นถึงพื้นไปเลย ไปเริ่มเลย หยุดแล้วเลยหยุดแล้วน้องอ๋อน้องบอกไม่ทันเลย น้องกำลังกางปีกอยู่ ไปพี่นี่ไปรับรางวัลเลยลูกรับรางวัลตามพี่น้องไปเลยไปรับรางวัลนะอามาที่เหลือลูก ที่เหลือลูกค่ะ เอาสองคนไปรับรางวัล เอาเหลือตัวเดียว ตัวสุดท้าย ใครจะได้เป็น เอาแล้ว ไม่เต้นไม่ได้แต่เก้าอี้แล้วตอนนี้ พี่น้ำหอมไปรับรางวัลหน้าโต๊ะเลยค่ะ
พี่วาต้องต่อแถวถ้าอยากได้ไอติมกันต้องต่อแถวออกแถวไม่ได้ค่ะ คิวไม่ได้ เอาไอติมต่อแถวก่อน โอเครอไอติมต่อแถวก่อนนะ
ไม่ได้มันละลายไง เด็กเวลาข้ามโรงเรียนแล้วมันมันไม่รู้จักไม่เชื่อหรอก เดี๋ยวลูกรอก่อนนะ อ่ารอ
นั่งด้านนั่งบนก็ได้ใช่ไหมพี่
ๆน้องตันอร่อยไหม
พี่นั่งชั้นสอง มาพี่นั่งชั้นสอง
ไปไป
ต่อแถว
โอ้โห น้องตั๊กกินอะไรเนี่ย
เขาเดินมาเข้าที่เลยกระเป๋าอะไรเอาไป
โอ้ ขนมเค้ก
เอาของมาแล้วใส่กระเป๋าตัวเองเลย่
นี ขนมน้องในตั๊ดได้เยอะเลยนะ
เอาเก็บไปเลยเก็บไปเลยของตัวเองเนี่ยเอาไปเลยของตัวเองเอาไปเลย
อืมซาลาเปานะคะ ผัดหมี่ข้าวเหนียวข้าวโพด